โอเค โอเค ผมก็ได้หุ่นยนต์มาแล้วด้วย มากัน ต่อหุ่นยนต์ตัวนี้มันเป็นหุ่นยนต์ที่บินได้แล้วก็ปล่อยเสียงได้ตอนบินได้ แล้วก็เอาจริงหรอกก็ทำไมผมไม่ค่อยใช้หุ่นยนต์ตัวเริ่มใช้หุ่นยนต์ตัวเล็กแล้วอะ หรือหุ่นยนต์เดินเร็วแล้วไม่ใช่อะไรนะสาเหตุหลักก็ง่ายๆหุ่นยนต์ตัวใหญ่มันเดินอืดเต็มไป แค่นี้แหละ โอเคมาต่อกันเถอะระหว่างนี้ผมก็แค่โอ้ตรงนั้นบวกหนักไปหน่อยถอยถอยถอยไม่เยอะหุ่นยนต์ตัวนี้เลือดมัน ก็เท่ากับตัวถือโล่แต่ว่ามันเสียเปรียบตรงที่ว่าโล่มันไม่มีโล่ป้องกันอะ นี่ตอนบินมันปล่อยเลเซอร์ได้พี่ซึ่ง damage โคตรเบาเลยผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วคือด่านเรือเป็นด่านที่เป็นท่าเรือเหมือนเป็นเรือสงครามอะไอ้ด่านนั้นอะ ผมอะไปเจอตัวตัวหนึ่งที่มันมี skill อะไอ้หุ่นยนต์ตัวหนึ่งอะที่มันมี skill อะในการที่แบบไม่ล็อกเป้าใช่ไหมแล้วมันก็หนีไปตรงท้ายเรือซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาสร้างไว้เพื่ออะไร คือมันเข้าด้วยวิธีปกติยากมากอะ ผมก็เลยบินไปแล้วก็ฆ่าแล้วก็รอ cooldown ใหม่ ซึ่งเลือดมันเหลือน้อยมากๆอะแต่แล้วตอนนี้ผมก็เลือดเหลือน้อยมากๆแล้วตอนนี้ผมกำลังจะตุยแล้วครับ น่าจะกำลังจะตุยคือถ้าหากเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมเคยเล่นมานะไม่ได้เล่นมานักพักละ เวอร์ชันนั้นอะผมจะจำได้ว่าน้ำกรดเนี้ยโดนปุ๊บแตกปั๊บ แต่ในเวอร์ชันนี้มันแค่เลือดลดทีละนิดอะ โอ้แต่ผมจะต้องถูกล้อมช่วยด้วยครับผมถูกล้อมผมคิดถึงเวอร์ชันวอลแล้วผมคิดถึงเวอร์ชันภาพการ์ตูนอะ เพราะภาพการ์ตูนมันเรียกเพื่อนได้และสภาพอะทำไมมันเหลือร่อยแร่จังวะสภาพดูร่อยแร่โอ้สภาพเหมือนจะแพ้ไงไม่รู้แฮะอะ น่ะ <laughs> โอ้โห เยี่ยมหายแล้วแอะ โอเค ใช่เหมือนกันตอนนี้ก็นะตัวโล่ที่ มืออาวุธมันไอ้อาวุธเนี่ย กากมากที่ผมกำลังยิงโง่ๆอยู่เนี่ยกากชิบหาย โอเค โอ้กดโล่แป๊บไม่ใช่มาดีมาดีมาดี มาดีแต่อย่ามาเยอะๆนะมารอบด้านคนตุยเอ๊อะไรข้างหลังนะเออจังอย่างที่กูคิดมึงจะเอากูเหรอเอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นเออไม่มีนะครับพี่พี่หยุดก่อนพี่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 ใจเย็นครับพี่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 ไม่ไม่ไม่พี่พี่ขอช่วยเพื่อนมาช่วยกูหน่อยกูจะตุยแล้วตุยแน่ๆเลยอ่ะกูโดนตุยหลังเพื่อนต่อ กูโดนตุยอ่ะ เออแต่ว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละ ดูดี ข้างบนตอกเหลือจากเหลือโอ้ยจากเหลือ สีฟ้าสองเหลือแค่ เหลือแค่นั้นละจะไปรอดไปเนี่ย เอาเฮ้ยเปมมึงลงมาทำไมเอ้ยเอ้ยกระติงกระโดดยิงจากข้างหลังแล้วมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน มึงตายมึงก็จะตายเร็วกูเลย แล้วสภาพเนี่ยกูไม่ต้องสืบหรอกกูจะแพ้แน่นอน อ้าวใช้แบบเดียวกับกูเลยแล้วมึงคิดเลยว่ามึงจะไม่เล่นกูแรงกว่ามึง กูชื่อกูแรงกว่ามึงเพราะกูมีปืนใหญ่ข้างบนอยู่หนึ่งอันแล้วมึงก็ต้องยกเฟื่อแล้วตุยแล้วตอนนี้กูรอดแล้วเริ่มดูสภาพเลือดแล้วกูแบบจะเป็นลมมากเลยคนที่ว่าผมไม่ด้วยแบบยากเห็นสภาพเลือดแบบเป็นลมมากอะ เรียบร้อยครับพุย แพ้ครับ โอเคอย่าไปตายตอนที่สองตาที่สองเลย Let's go ฮะ โอเคเรามาต่อกันนะครับ โอเครอแป๊บ โอเคมันนานจังวะเริ่มนานละ มันเริ่มนานแบบเบรกแล้วนะ โอ้ย กว่าจะมาเนาะ ไปก่อน Let's go ได้ทีมเล่นมาด้วย เอาจริงก็มาจากหมอทีมเล่นมาเองนั่นแหละ ฟันข้า เฮ้ย ค่อยสดชื่นขึ้นหน่อย โอเค ไปกันต่อ โอเค สภาพ บินไปโชกตัวนั้นดีกว่าใกล้สุดด้วย แล้ว จะไป โอเคแตกตาย เอาฆ่าเพื่อนกันไปแล้วฆ่าเพื่อนไปแล้ว เราต้องแก้แค้นให้เพื่อนดิเพื่อนมาขับคันเราต้องแก้แค้นตายตายไปไหน ไปไหน เองไป ไปกันต่อโอ้บินหนีแป๊บมันมีคนกำลังส่องเราเปล่าเนี่ย โอ้ยแหลก ไม่มี <coughs> โอ้ย จดน้ำหนักไปหน่อย <coughs> โอ้ย โอเคได้เวลาบินไปหาแม่แล้วกูจะไปลาบินเป็นนกแล้วมานี่มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ตอนนี้มันหนีไปนู่นแล้ว <clears throat> หนีไปนู่นแล้ว ไปหาเพื่อนทำไม แล้วสภาพนี้นี่มันรู้สึกแบบลางสังหรณ์ไม่ดี แล้วลองมาเช็คดิกูว่าแหละ ชิปเป่งไปดีกว่า เดี๋ยวมันโผล่มาสะพายว่าจะฟักข้างหลังแล้วแบบตัวเองตัวเอง พัง เต็มหลังหนีดิบหนีดีกว่า ย่าเองจะไปไหนเองตัวนั่นน่ะมึงจะไปไหน เออเก่งตายแล้วนี่มานี่มานี่มึงหนีเที่ยว หนีจริงจริง เฮ้ย สภาพ แต่อ้อมจะตรงไปเลยไหม โอ้ยอินเทอร์เน็ตเนาะ โอ้ยขึ้นไปเร็วเร็วไปไป ไปไปไป โอ้ ไม่เกิดมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ยังไงมันอยู่ไหน ใครมันเปิดเชียงให้คุณวะ โอเคใช่มันเออครับไม่ต้องสนใจนะครับผมไม่ได้ดูร้ายเพื่อนอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพื่อนผมก็แค่ส่งยิ้มเขี้ยวกุดมาแค่นั้นแหละครับ โอเคมึงจะไปไหนมึงหนีอีกแล้วแล้วกูชี้เป่งกูไปเลยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่กูขึ้นไปข้างบนดีกว่า แล้วกูก็ติดอยู่บางมันไม่ได้ติดบางหรอกแค่เดินตรงไปโง่ๆเงี้ยกูทำไปเพื่ออะไรหวังว่ามันจะเห็นนะ สภาพมันเห็นชัวร์ เอ้ย ถ้าเห็นก็มาเถอะเพื่อนมันกำลังมาแล้วเออแตกแล้วตายตายตาย เออ damage ที่เข้าไปประมาณอุ้ย อุ้ยเยอะอยู่นะ แน่แล้วผมก็ได้รับตุย ผมโดนล้อมแล้ว ผมโดนล้อมอาวุธก็หายไปข้างนึงหรือว่ามันหนีเราไม่รู้จะไม่ได้ เออมันหายไปข้างนึงด้วย ตุยเรียบร้อยครับปืน sniper แบบยังไม่รู้เลย เราต้องมาช่วยเพื่อน หุ่นยนต์อยู่ไง <laughs> มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยมึงไปไหนอ่ะชายไม่รู้ตัวเลยเนาะ โอเคไปต่อกันเลย Let's go ตอนนี้ โอ้นั่นไงเพื่อนกำลังยิงอยู่เลยโอเคหุ่นยนต์ตัวนี้นี่เองที่มันฆ่าเราตอนนั้นตัวแก่แค่แล้วมันนี่มันจะไปไหนมันนี่มันจะไปไหนยิงสู้กูจะเปิด skill พ่อบวกแล้วมันจะไปไหน ไอตัวที่มันอยู่บนนั่นมันฆ่าตัวเปล่ากูตัวฆ่ากูดิวะไอตัวนั่นไหนตัวที่อยู่ข้างบนนู่นน่ะบินไปไหนวะ จะไปไหนมันผิดตัวไอ้นี่ผิดตัวตัวนี้มาหนึ่งมึงนี่มึงนี่อะไรแอบหลังแพ้ที่ว่าชั่วเลยมึงบินไปไหนมันนี่มันนี่มันนี่ มานี่มานี่โอ้ยคนสั่งหายยังมาขวางดิ มานี่ ตุยเออแกฆ่าเสร็จแล้วละที่เดิมเลยนะ แกฆ่าฉันตรงนี้ก็แค่ฆ่าแกที่เดิม ถูกตัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไอ้ตัวแรกคือตัวลายต่อไปครับ สวัสดีครับคุณจะไปไหนครับ ยิงผมแล้วครับรู้แค่ติ่งหนึ่งครับใครมันยิงหลังผมครับไม่สนกูยิงตัวนี้ก่อน กูขอไอ้ตัวนี้ก่อนเพราะไอ้ตัวนี้คือหนึ่งในตัวที่มันช่วยมาลุมฉัน มานี่มันจะไปไหนติ่งหนึ่งเองก็ตายแล้วหิวเลือดสู้เหรอกูไม่หิวเหมือนกันมาที่เวยเกลือเลยมาที่ชาร์จแป๊บชาร์จก่อนเองก็เหมือนจะสุนกำลังรีอยู่ใช่ไหมแต่ฉันรีทีละลูกอะ แต่เองทีแม็กเดียว ไปแตกซะ ใครมันยิงนะมานี่เลยหนีมานี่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 มันรำคาญแล้วกูรำคาญแล้วมานี่ มึงมานี่ตัวนั้นก็แตกแล้วปัก สักทีเรียบร้อยครับจะเป็นคิวกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โห นี่ไม่ใช่หรอวะ ช่างมันเถอะอีกตัวหนึ่งอ้อโอเค เราจะไปเล็งไอ้ตัวนั้นดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ตัวนั้นก็ว่าก็คือตัวนั้นเองมันก็เหมือนจะลังมาหาเราด้วยนะ หรือเปล่า หรือเปล่าล่ะเพื่อน ทำไมเนี่ยดูเหมือนเดินถอยห่างเราไงไม่รู้นะ ว่าติด ไปบวกกับเพื่อนเราเปล่าวะเพื่อนเราตรงนู้นอ่ะใช่ไปบวกกับเพื่อนเราจริงด้วย เอ๊ะมาดิมันไปไหนมันไปไหนมันมาดิมาดิ ยืนติดเรียบร้อยครับ เฮ้ยตายแน่ จ้าลูด damage ครับเกือบแตกครับแต่ไม่แตก เรียบร้อยครับได้คิวเพื่อนพูดแบบ พยายามสู้ตั้งนานมึงล้าตื่นเลย ไอตัวนี้มันนี่นี่ โอเคมันใกล้แตกอะเจียว นี่ไง ใครมันยิงผมอะ แก ตายแน่แน่ คิดว่าแอบตรงนั้นจะหนีรอดเหรอเพื่อนฉันก็คอยยิงครบจากระยะไกลด้วยจะเวลาจัดการเองละเองน่าจะเป็นหุ่นตัวสุดท้ายมั้งหรืออาจจะมีหุ่นยนต์สำรองมั้งคงไม่ใช่เหมือน EP ที่แล้วที่เป็นหุ่นยนต์นั่นใช่ไหม เราจะลืมเรื่องนั้นไปแล้วเราจะมาฆ่าเอง มานี่จะไปไหนมึงจะไปไหนมานี่มานี่อย่าแตกเรียบร้อย เอ๊ะเย่น่าจะจบแล้วแหละเย่เพื่อนเย่เร็วหมุนตัวเร็วหมุนขาเร็วหมุนขาเร็วเย่เฮ้ เดินหมุน <laughs> ขาวนลูป ชนะแล้วโว้ย